โอ้โหกว่าจะตามมาได้ครับ เจ้า Electa Major Caster V2 ครับ ตัวนี้ All New ปี 2024 นะครับ ก็เรียกได้ว่าไปขอแบ่งร้านคนรู้จักกันมานะครับ กว่าจะหาได้นี่เลือดตาแทบกระเด็น ข้อสำคัญครับ เขาให้มาแค่ขนาดละ 1 ลังเท่านั้นครับ ขนาดละ 20 คัน ฉะนั้นใครที่ตามหาอยู่นะครับ ใครที่ตามหาอยู่นะครับ กับเจ้า Electa Major นะครับ ตัว V2 นะครับ เป็นคันเบสนะนี่ผมเอาใจสาวกเบสแล้วนะครับ กว่าจะหาเข้ามาได้นะครับ เรียกได้ว่าหายากมากนะครับ เรียกได้ว่าต้องไปขอร้องเขาเลยนะ ช่วยแบ่งให้ผมหน่อย ก็แบ่งมาได้นะครับ ขนาดละ 20 คันเท่านั้น เดี๋ยวไล่ดูความสวยครับ ใครที่มองหาคันเบสหน้าดินดีๆ เทพๆสักคันแต่ราคาไม่แรงนะครับ ราคาไม่แรงราคาหลักร้อยนะครับ ผมแนะนำเลยครับ เจ้าตัวนี้นะครับ กับเจ้า Electa Major Caster ครับ V2 นะครับ All New ปี 2024 ครับ blank ของเขาก็จะเป็น Toray Japan เหมือนเดิม นี่ Toray Technology นะครับ blank ก็จะเป็นลายสวยๆนะครับ ท่อนล่างนะครับ ส่วนท่อนบนก็จะเป็น blank วงปกตินะครับ ใส่ไกด์3ขามาให้ครับ แข็งแรงทนทาน ไปแบบไกลๆนะครับ รองรับทั้งสาย N และก็สาย PE นะครับ เพราะว่าลูกค้าหลายคนเนี่ย บางคนก็เอาไปตกยี่สกเขื่อนนะครับ ตกสวายแม่น้ำ บางคนก็เอาไปเฝ้าชะโดเหยื่อสดใส่สาย PE นะครับ หรือว่าจะเอาไปเฝ้าพวกกระพงงานวังใช้เหยื่อสดปลากงปลาเก๋าเรียกได้ว่าคันเดียวจบนะครับ เที่ยวทั่วไทยนะครับ ตูดจะมี2สีนะครับก็คือชุดแต่งของเขาจะมี2สีนะครับ สีแดง นะครับ ชุดแต่งสีแดงกับชุดแต่งสีทองนะครับนะส่วนเรื่องการพันดิ้นพันได้ก็เหมือนเดิมนะครับ แตกต่างกันที่ชุดแหวนแต่งนะครับ ก็มีเข้ามาทั้งหมด 8 ฟุตครับ 9 ฟุตครับ และก็ 10 ฟุตนะครับ ขนาดละ 20 คันนะครับ ขนาดละ 20 คัน เอาอ่านสเปคนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับคัน 8 ฟุตนะครับ เวทของเขาจะอยู่ที่ 20 40 นะครับ ตีเหยื่อ 30 ถึง 80 กรัมนะครับ ก็จะเป็นคันแบบกลางๆ อเนกประสงค์นะครับสำหรับใครที่เป็นแบบสายแข่งสวายนะครับ สายตกบ่อนะครับ ไม่ต้องการคันยาวมาก เน้นใช้งานครอบคลุม เดินทางท่องเที่ยวไปไหนก็ใส่ท้ายรถสบายๆนะครับ ก็แนะนำ 8 ฟุต ส่วนใครที่เป็นแบบสายแข่งตัวจริงนะครับ สายสวายแข่งตัวจริงนะครับ หรือว่าไปตกเป็นพวกบ่อขุดหน้าดินบ่อที่ต้องการทำระยะนะครับ ก็จัดคัน 9 ฟุตได้เลยนะครับ จัดคัน 9 ฟุตได้เลยนะครับ และข้อสำคัญครับ คัน 9 ฟุตนะครับ เวทของเขาอยู่ที่ 25 50 ตีเหยื่อ 35 ถึง 120 กรัมนะครับ เรียกได้ว่าหวดกันแบบกระฉูดกระฉูดนะครับ หวดกันแบบกระฉูดกระฉูดนะครับ ตัวนี้นี่คลิปอัดคลิป test เยอะอยู่แล้วนะครับ 10 ฟุตครับ ตัวนี้ขายดีสุด ตัวนี้ขายดีสุดนะครับ เพราะว่าสายเขื่อน สายแม่น้ำสายตีกระชากนะครับ สายตี ชายฝั่งนะครับก็ใช้10ฟุตกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับตัวนี้นะครับเวทของเขาก็จะอยู่ที่ 25-50 นะครับตีเหยื่อ 35-120 กรัมเหมือนกันนะครับและดูลายใหม่ดิโคตรสวยอ่ะโคตรสวยนะครับก็มีเข้ามาแค่อย่างละ20คันนะครับมีเข้ามาแค่ขนาดละ20คันจัดให้ราคาเดิมนะครับ8ฟุต890 บาทครับ8ฟุต890 บาทครับ9ฟุต990 บาทครับ10ฟุต 1,000 กับ90 บาทครับค่าส่ง EMS ทั่วประเทศไทย100 บาท นะครับ100 บาทนะครับจัดโปรเหมาให้ครับ ซื้อ ไม่เกิน5คันค่าส่ง100เดียวนะครับถ้าเกิน5คันคิดค่าส่ง200แล้วกันนะครับจัดโปรเหมาให้เพราะว่าบางคนเนี่ยซื้อทีหนึ่ง10คันนะครับบางคนซื้อ5คันนะครับเพราะว่ามันเป็นคันที่ราคาไม่แรงครับแล้วก็ดีไซน์เทพสเปคแน่นนะครับใช้งานแบบคุ้มๆนะครับลูกค้าไปงัดปลาบึก70กว่าโลมานี่คือสบายๆเลยนะครับสบายๆเลยราคาแค่นี้นะครับแต่งัดปลาขนาดนี้ผมว่าก็เกินคุ้มแล้วล่ะเกินคุ้มแล้วนะครับก็สนใจนะครับเหมือนเดิมนะครับทักด่วนๆทัก inbox ด่วนๆนะครับเพราะว่ามันมีมาน้อยนะครับทางร้านไม่ทำเก็บปลายทางนะครับสินค้ามีมาน้อยนะครับจัดด่วนๆนะครับรับโอนอย่างเดียวโอเค งั้นคงต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ